กันเลยจ้า อุ้ย ได้61โลด ปังปุริเย่มากในกลุ่มแตกเวอร์วัง อุ้ยมันไม่คิดเลยว่าจะเข้าแล้วนะงวดนี้คือทำใจแล้วว่าทุกคนขา ทำใจเลยแบบมันเรา9 งวดแล้วว่าไม่คิดว่าจะเข้าอีกนะ อุ้ยตายแล้วตอนคนดูเยอะๆไม่เข้าแบบนี้นะ คนดูน้อยนี่เข้าดีๆ ใช่ไหม อุ้ยรวยค่ะเจ๊ปังไม่ไหวค่ะอ่ะสรุปทุบสถิติได้ลาวพัฒนา10 งวดติดใครได้ดีใจด้วยนะคะตอนนี้กำลังดูกลุ่มอยู่คือกลุ่มดุเดือดมากตอนนี้ เน็ตถึงกับค้างไปเลยนะคะ กลุ่มคือดุเดือดมากเข้างวดที่10แล้วใช่ไหมคะใช่นี่ ให้ดูความที่แบบ นี่จริงนะ สมาชิกในกลุ่มถามว่าเข้างวดที่10แล้วใช่ไหมคะใช่ ขอบคุณค่ะเจเข้า61นะจ๊ะ1661ขอบคุณตำลาวนะคะเห็นไหม กรีดเวอร์วัง เราก็ถูกกินอะไรเราก็ถูกค่ะ เราถูกเราไม่ถูกค่ะเพราะเจ้าที่ซื้อรับผล6ตัวเอ้า นี่ไม่เกี่ยวนะเจ๊ก็ช่วยไม่ได้นะคะ ไม่สามารถช่วยได้นะคะ นี่รีวิวเลยไม่รู้นางไปซื้อที่ไหนกัน ถูก61นะจ๊ะ ถูก61นะคะได้ครับขอบคุณครับ 2,000 เอ้ยเท่าไหร่วะ อ่านไม่ถูกอ่ะอุ้ยโลดอ่ะ เย่เย่ขอบคุณค่ะเจได้นั้นอันนี้เดี๋ยวให้ดู ลดอยู่ ลดอยู่นะลดอยู่ ก็ทำได้แค่นี้แหละโอ้โหจะเอาเม็ดเดียวตัวเดียวมันถูกยากถ้าแม่นขนาดนั้นก็ให้ไปแล้ว4ตัวเดียว มันน่าจะออก81ว่ะ เสียดาย ขอบคุณเจ๊ค่ะพอได้มีเงินต่อลมหายใจ16ค่ะ ปังปุริเย่เย่นะโอ้โหปังมากอ่ะลาวพัฒนา ถ้าตั้งใจเล่นคิดดีๆเนี่ยก็คือแบบว่า ทำเงินได้เยอะนะ ทำเงินได้เยอะนะ ทำเงินได้เยอะอยู่นะ ถ้าตั้งใจแบบคิดเล่นดีๆเนี่ยได้เงินนะ เสียดายยังไม่ได้เล่นเหมือนกัน แต่ก็ดีใจนะแค่เลขเข้าก็ดีใจแล้วอะ FC แฟนคลับได้ตามแบบ เลิศอยู่นะ ก็คือก็เลิศอ่ะ อ่ะใครถูก F สบู่ได้นะรหัสรอเรือ1นะคะ ก้อนละ159 บาทจะส่งให้ฟรี นะคะรอเรือ1นะรหัส